คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าหลังจากที่แฟนคลับค่ะพากันจิ้นอยู่พักใหญ่ๆเลยนะคะสำหรับคู่รักของแน็กชาลีแล้วก็เก๋ไก๋สไลเดอร์ค่ะแถมแน็กเองเนี่ยออกมาไลฟ์สดด้วยนะคะพร้อมพูดถึงเรื่องราวความรักแล้วก็อัปเดตสถานะหัวใจค่ะบอกว่าตอนนี้เนี่ยถึงเราจะไม่ได้มีการตกลงกันว่ามีสถานะหัวใจอะไรนะคะแต่สำหรับผมเนี่ยคือไม่โสดแล้วนะแล้วก็ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยหวานออกสื่อเท่าไหร่หรือว่าอยากจะลงรูปหวานๆด้วยกันอยู่แล้ววันนี้ค่ะเราเลยจะพาไปทำความรู้จักกับเก๋ไก๋สไลเดอร์สาวน้อยหน้าใสยูทูบเบอร์ตัวแม่ของประเทศไทยคนนี้ให้มากขึ้นอีกสักนิดนึงค่ะต้องบอกว่าสำหรับเธอคนนี้นะคะมีความสามารถในการนำเสนอคอนเทนต์ต่างๆได้อย่างน่าสนใจแล้วก็น่าติดตามมากๆจนมีผู้ติดตาม YouTube ของเธอนะคะมากกว่า สิบห้า ล้านคนเลยทีเดียวค่ะสำหรับเก๋ไก๋สไลเดอร์นะคะมีชื่อจริงว่าณัฐทิชานามวงศ์ค่ะนามสกุลเก่าก็คือแซ่จงนะคะชื่อเล่นชื่อว่าเก๋เกิดวันที่ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าค่ะการศึกษาเนี่ยจบจากโรงเรียนฤทธิยวรรณาลัยนะคะระดับปริญญาตรีเนี่ยจบภาควิชาโฆษณาคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะการที่ชื่อเก๋ไก๋สไลเดอร์เนี่ยมาจากแล้วจริงๆเนี่ยเธอชื่อเล่นชื่อว่าเก๋นะคะแล้วก็อยากมีชื่อเล่นสองพยางค์เหมือนกับคนอื่นเขาจนกลายมาเป็นเก๋ไก๋ค่ะก็เลยเหมือนว่าตามด้วยสไลเดอร์ให้มันเก๋ๆนะคะจนกลายเป็นชื่อที่หลายๆคนรู้จักค่ะซึ่งด้วยความที่เธอเนี่ยทำงานเกี่ยวกับคอนเทนต์ใช่ไหมคะจึงได้มีการเลือกที่จะเรียนภาควิชาโฆษณาคณะนิเทศศาสตร์ค่ะแล้วในตอนแรกเนี่ยเธออยากจะเรียนทางด้านของภาพยนตร์แต่ว่าการเรียนด้านนี้เนี่ยทำให้เธอได้ค้นพบตัวเองแล้วก็ได้รู้ว่าสิ่งที่เธอเรียนมาเนี่ยสามารถประยุกต์กับการทำงานของเธอได้มากที่สุดนั่นเองค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ ต้องบอกว่ามีผู้ติดตามเยอะมากแล้วก็พอมาเปิดตัวคบกับแน็กชาลีแล้วโอ้โหเรียกได้ว่าหลายคนฟินแล้วก็แฟนคลับเนี่ยลุ้นแล้วก็เชียร์ไปตามๆกันเลยค่ะ